วันนี้มาทะเลครั้งแรก ดูเด็กก็ชอบนะ ชอบไหม ไม่รู้สิ ทะเล อยากเล่นน้ำไหม อยากเล่นน้ำทะเลไหม ชุดบายแม่ตั้ม แม่ตั้มซื้อมาแบบไม่ได้ปรึกษาพ่อกับแม่แต่อย่างใด แต่รู้แต่ว่าใส่แล้วน่ารักมาก เฮ้ย นกพิราบ นกพิราบ เฮ้ย เอาไปตอนไหนแม่ขอแม่ขอ หมา เออบอล เอาเลย
ลุย โอ้ยลมเย็นอะ
เฮ้ยหน้าตาชื่นมื่นมากเลย โอ้ยเย็นเลย แต่หนาวเนาะ แช่นานเดี๋ยวไม่สบาย
เฮ้ย
ว้าย ว้าย มาแล้ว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 
ตอนนี้อยู่กันที่หาดสวนสนประดิพัทธ์นะคะ
เป็นไงบ้างปลาวาฬ ลงทะเลวันแรก
ปลาวาฬ ไม่มีความกลัวไม่อะไรเลย ก็คือเจอปุ๊บก็คือวิ่งลงไปเลย
โชว์พุงด้วยนะลูกนะ โชว์พุงด้วยนะลูก
ไม่ได้กลัวความใหญ่ของคลื่น ไม่ได้กลัวแบบความแปลกใหม่ของทรายเลยลูกคือแบบพุ่งชนมาก
ต้องขอบคุณแม่ตั้มนะซื้อชุดปลาฉลามให้
ไอ้ไข่ ใช
น่ารัก่มากอยากให้ลูกเป็น baby shark
Baby shark จุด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  อ่ะ <laughs> แบตหมดอากาศเย็นเนาะ
อากาศ
กลัวลูกไม่สบายอยู่
กลัวไม่สบาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้ารถนะ เราจะทำร่างกายให้อบอุ่น แล้วก็กินยาแก้ไข้กันนี่นะนี่นะ เป็นไงลูก ไหนบอกความรู้สึกสิ บอกความรู้สึกวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างกับป้าๆสองคนนี้
ดีไหมลูก ดีไหมลูก เออ happy กับทะเลเนาะ
อย่างนี้เหรอลูก อ๋อ นะ อ๋อข้าวอย่าคุยกับผม
หม่ำๆใช่ไหม หม่ำๆเนาะ
อย่าคุยกับผม ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือ one day trip นะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บก็จะกลับแล้ว สุดยอด bye bye
บ๊ายบาย
bye bye ก่อนปะวัน bye bye ก่อน สวัสดีค่ะ <laughs>
เอ้
โอเค
ย
ปิดกล้อง ว้า